แม่เข้าบนล่างเลยบ่ครับ
เลขแม่เฮ็ดน่ะมันหลายตัวแม่เลยว่าล็อกซื่อๆแต่ว่ามันเข้าอันนี้แหละ
อ่าอ่า อื
เข้าบนล่าง
ม เข้ามากี่งวดแล้วแม่
คันคัน โอ้ย ว่า
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านมื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยนะคะ พามาติดตามคุณแม่เพชรเนาะค่ะ สี่หกเข้าตรงๆนะคะกับบ่ได้มาหลายงวดเนาะจ้ามื้อนี้ก็มีโอกาสเจอคุณแม่ อยู่วัดดอนผู้นะคะเนาะก็สิเข้าไปสัมภาษณ์คุณแม่เพชรนะคะ ฝากในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยในเด้อค่ะ
สิเอาให้เบิ่งว่าบางหัน
โอ้มัน
เข้าบนล่างนะพ่อแม่
มันมันเป็นเลขล๊อคบ่แม่เข้าบนล่างเลยบ่ครับ
เลขแม่เฮ็ดน่ะมันหลายตัวแม่เลยว่าล็อกซื่อๆแต่ว่ามันเข้าอันนี้แหละ
อ่าอ่า อื
เข้าบนล่าง
ม เข้ามากี่งวดแล้วแม่
คันคัน โอ้ย ว่าเพิ่นอันนี้แม่บ่ได้สังเกตแม่ว่ามันหลายนะ
ครับ
แม่เฮ็ดเบิ่งแต่ปีนี้มันบ่ทันได้อันนั้นจักเที่ย
โว้ปีปีนี้ยังไม่หลุดเลยบ่แม่
แม่นอันในล็อกนะแต่ว่ามันเป็นบนนะ
ใส่แม่ว่าเอามาเบิ่งเนี่ยอันเก่าบ่เนี่ย
มันก็ไม่หลายหางนะแม่
บ่อันงวดนี้เนี่ยอันเนี้ย
มันก็ไม่หลายหาง
อืม
แม่แม่หาเลขอันนั้นเลยแล้วเลขสามตัวแม่บอกพวกไอ้เจี๊ยบอยู่แม่แม่หาเลขสามตัวอยู่แต่ว่ามันสิเข้าบ่แต่ว่าเฮ็ดขึ้นข้างหลังนะเข้า
นะ อ
อืมื
ม
นี่อันเก่าหกสี่
คือ
เนี่ยเนี่ยอันอัน
ไหนแม่
อืม
อันเก่าแม่เนี่ยมันคือบ่มันบ่ชัดเนาะเนี่ยเนี่
โอ้
อืม
ยอันเก่าแม่นะ
โอ้เออเออ
มันมีมันมีสี่ตัวแต่ว่ามันเข้าบนล่างมันเป็นตัวกลับนั่นล่ะอันแม่
จ้าจ้า
ครับ
อัน
บ่เป็นหยัง
บ้าบนมันเลยลงอันนั้นเพราะว่างวดบางหนึ่งหันน่ะแม่เฮ็ดได้
อืม
แม่เฮ็ดได้หกกับอันหนึ่งหนึ่งกับหก
เออ
ครับผม
เฮาก็บนล่างโลดแล้วเนาะแม่อืม
หนึ่งกับหกมันมามาน้ำกันบ้านนี้แม่ได้แม่เฮ็ดอันส้นกันสองสูตรศูนย์ศูนย์กับห้า
อ่า ครับงวดงวดไหนแม่
งวดนี้ แต่ว่าแม่ว่าศูนย์กับห้านี่มันมันมันสิบ่มาน้ำกัน
อืม ครับ
มันไม่เคยมาอยู่แต่ว่าปีนี้เขาจะมีแค่เดียวมาน้ำกัน
โอ้
แม่คิดว่าศูนย์นี่สิลงล่าง
ทีนี้ขอขอสอบถามไอ้เลขที่ว่าคุณแม่ทำสูตรล๊อคเนี่ยแม่ ปีนี้ยังไม่หลุดเลยเหรอครับแม่
บอเข่าบนแต่ว่าคันย่ามนั้นมันเข่าล่างจะเป็นตกกลับล่างนะ
คือ
งวดสามหนึ่งมันเป็นมันเป็นตกกลับเพราะว่าแม่สิซื้อตัว
หนึ่ง สอง
จ้า
ตรง
มาคัดลอกเนาะ
สิบหก
อืมสิบหกตัว
ตัวสิบหกตัว
กลับด้วยไหมแม่สิบหกตัวนี่
บ่เอาอันเข้าบนในบ่บ่ได้กลับคันกลับมันเข้าล่างแต่ว่าบางเที่ยมันก็บ่เข้าดอกล่างมันส่วนใหญ่มันสิเข้าบน
โอ้คือคือสูตรนี้ไม่ต้องกลับเลยเหรอครับคุณแม่
แม่น
สองตัวหรือสามตัวครับคุณแม่ครับที่เข้าที่ปีหนึ่งไม่หลุดเนี่ย
สอง
สอง
อันมีมีสองตัวสามตัวก็ยังว่าแม่หาสูตรอันสิเฮ็ดเลขสามตัวนะบ่ทันได้ได้บัดนี้แม่มาเฮ็ดแม่มาเฮ็ดงวดนี้แม่เฮ็ดได้แล้วแม่เฮ็ดขึ้นทางหลังบ่ผิดจักงวดแต่ว่างวดงวดสิมานี่มันสิได้บ่
ครับ
มันมีเจ็ดมีแปดมีหกมันซ้นกันนะ
โอ
เลขวิ่งวิ่งตัวใดก็แม่
มีมีอัน
้
วิ่งศูนย์กับหาบนนะงวดเนี่ย
วิ่งศูนย์กับห้า
ศูนย์กับหาล่างนั่น
อันนี้อันนี้แม่นเบิดวะเนี่ย
แม่นแม่นหมดอันนี้คือคือชุดเต็มชุดอันจัดมาจากมองหันมองนี้แล้วคัดสรรแล้วนะ
อืม
อันนี้ชุดเต็มเหรอครับแม่
แม่น อันอันนี้อันเนี่ย
อันนี้คัดแล้ว
บ่อันนี้หมายถึงว่าแม่เฮ็ดออกมาแล้วเนี่ยอันน่ะ
โอ
เฮ็ดออก้มาแต่แต่แต่ต้องงวดหั่นนะเฮ็ดออกมาอันนี้มันสิเป็นเลขติดนะ
ครับครับ อ
งวดบางหันมันติดอันสามหกห้าแม่ว่า
ื ม
อืม
เลขสามสามหกห้านี่มันต้องมาตัวหนึ่งงวดบางหนึ่งหั่นนะมันเลยมาหกแต่ว่างวดนี้มันอันสี่หนึ่งเก้า
ครับแม่ อืม
อันนี้อันนี้นะบ่พลาดนะ
เอาแบบที่ไม่พลาดนี่แหละแม่
เออแต่ว่าอันอันอันแม่เฮ็ดนะมันก็เข้าอยู่แต่ว่าเฮามันสิเข้าตัวใดจังซี่นะ
โอ
ห้มายถึงว่าล็อกอันวิ่งเนี่ยมันบ่พลาด
เดี๋ยวทีนี้ลูกลูกขอถามเนาะแม่เนาะระหว่างไอ้ที่แม่เฮ็ดเนี่ยแล้วก็กับไอ้ล็อกเนี่ยอันไหนเข้าตลอดครับ
อันนี้แล้วเข้าตลอดอันอันแม่แม่เฮ็ดนะจับคู่เทียมันก็บ่เข้า
อันล็อกเนี่ยเนาะ อืมเอาล็อกนี่แหละแม่เนาะ
แบบว่าสูตรนึงมันเข้าสูตรนึงมันบ่เข้าแต่แต่ว่าเลขวิ่งน่ะเข้า
โอ้ครับแต่ว่าไอ้ล็อกของแม่นี่คือปีหนึ่งนี่ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับ
บ่ยังบ่หลุดปีนี้
นั่นแหละครับแม่
แต่ว่ามันหลายตัวด้วยคนก็สิว่ามันคือหลายตัวแท้คันหลายปานนี้ผู้ใดก็เฮ็ดได้เด้อผู้สิว่านั่นก็มี
<laughs> แต่ว่าไม่ต้องกลับใช่ไหม
เอาเฮาก็วงเอาตัว
บ่
โอ
เน้นตัวเนาะ
อืม
้
แม่นบ่แม่
วงเอาละครับแม่
แม่น เรียกเอาก็ได้ ของแม่มีมีศูนย์กับหาแม่นบ่งวดน่ะ
ครับ
ค่ะ
เฮาก็เรียกเอาติดศูนย์ติดหา
อืม
แต่ว่าแต่ว่าแม่เบิ่งแล้วแม่เรียกบ่ได้เพราะว่าอันนึงมันมามันมาอันสามกับสี่นี่
ครับ
สามกับสี่นี่มันก็มาบนคือกัน
โอ
อืม
งวดบางหันมาหนึ่งกับสองมันมันก็มาบนคือกัน
้ ครับ
บัดนี้แม่เลยเรียกบ่ได้แล้วบัดนี้คันสมมติว่าสูตรมันมันบ่เข้ากันแม่นบ่
ครับ
มันบ่เข้ากันนี่แม่ก็สิจับใส่กันมันก็สิอันนั้นอยู่ บัดนี้แม่เอาไปกลับกับอื่น
สูตร ล็อกอันนี้บนหรือล่างครับคุณแม่
บน
บนอย่างเดียวใช่ไหมครับมันมีโอกาสไปล่างไหมแม่
บนคือเทียม คันไปล่างก็มีแต่ว่ามันสิเป็นตัวกลับแต่บนนี่คืออยู่คือ้เก่า
โอ คือบนนี่ไม่ต้องกลับเลย
เออบนนี่อยู่คือเก่าแต่ว่าไปล่างเนี่ยคือมันมันเข่ามันแถม
โอ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าส่วนให้ญ่เขาอันตัวกลับพันเป็นล่าง
ครับผม
เป็นตัวแถม
ที่แม่สังเกตดูคือว่าปีหกเจ็ดนี่ยังไม่หลุดเลยแต่ว่าถ้าเกิดแม่ไปจับเองก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างใช่ไหมครับแม่
จ้า แม่น
อุ้ยเอาไอ้ตัวนี้แล้วแม่เนาะแล้วก็ให้ดูตัวที่แม่จับด้วยนะครับ
มาวงกลมเอา
เออเดี๋ยวให้แม่วงกลม
เนาะแม่
มัน
วงกลมเอาตัวเน้นสินะอืมเพื่อ
สิบหกหางใช่ไหมครับแม่
เอฟ ซี เขามาตัวอื่น
แม่นอันห้าแปดนั่นแม่แม่ต้องเอาใส่ธรรมดามันสิมีสิบหก บัดนี้ห้าแปดบัดนี้ก็ก็แม่สิเอาห้าแปดใส่นี่มันอัน
ครับ
เลขมันติดแปดแต่ว่าห้านี่ยืนอยู่แล้วถ้ามันติดแปด
อืม ครับ
อันนี้ชุดสามตัววะเนี่ย
สามตัวเอาด้วยไหมครับแม่
บ่อันบ่สามตัวแม่เฮ็ดแล้วบัดนี้แม่มาเฮ็ดใหม่แม่มาเฮ็ดแม่ได้สูตรมาใหม่บัดนี้ เลขหลักร้อยน่ะมันมีมีเจ็ด
อืม
อืม
มีเจ็ดแล้วก็มีหก
ครับ
มีแปดถ้าจับเอาอยู่ในนี้แหละเนี่ยถ้ามักตัวใดแล้วเอา
อื
อื
ม
เลขหลักร้อยใส่
ม
อันนี้แม่สิวงตัวใดแน่เอาวงให้แน่
ครับ
วงตัวเน้นให้ลูกแน่เอา
ตัวใดแด่เด้
เออแม่วงให้หน่อยครับ
วงเอาตัวเน้นอืม
ตัวเน้นรถเด้
แม่นเอาวงเอาตัวเน้นโลด
แต่ว่าแม่คิดว่าศูนย์สิมาล่างเก้ามันสิมาบ่แต่ว่าเลขติดมันมีเลย
อืม
มันมีเก้า เลขติดมันมีเก้า
ครับอันนี้ เป็นเลขที่ว่าแม่คุณแม่บอกว่าปีหกเจ็ดยังไม่หลุดนะครับ เอฟ ซี นะฮะยังไม่หลุดเลยนะครับบนใช่ไหมครับแม่
บน
ไม่ต้องกลับด้วยใช่ไหมครับ
บ่เข้าตัวตรงเลยอันตัว
ตรงๆเลยโอ้นี่แหละครับผม
กับ แม่
อันไหนที่ว่าแม่นๆก็จะเอาไปฝาก
ก็เรียกยาก
เอฟ ซี อย่างนี้แหละครับ
เก้า
อืม
อันอันอันนี้ แม่เบิ่งแล้วบัดนี้มันมันเฮ็ดหลายสูตรแล้วมันมีแปดนำ
ครับ
แม่ก็เลยคิดว่านั่นแต่ว่าเห็นว่าตอนที่นั่นแม่เฮ็ดไว้ที่แรกนะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยตอนที่แม่เฮ็ดไว้ที่แรกเนี่ย
อืม
แม่สี่คู่เท่านี้ล่ะคันกลับแล้วมันก็สิเป็นอันนั้น
ครับ
เป็นแปดอย่างละแปดตัว
โอ
อืม
บนแปดตัวล่างแปดตัว
้
แล้วบัดนี้แม่มาเฮ็ดอีกบัดนี้แปดก็มาแห้งคือกัน
ครับ
แม่ก็เลยอันเรียกเอาหาแปดใส่นำแต่ว่าที่จริงแม่มักหาหนึ่งกับหาเก้า
อื ม ครับ
แม่มักแม่มักหาหนึ่งกับหาเก้าแต่ว่าเลขเลขหลักร้อยนี่ อันอันนี้แถมเนาะแต่ว่าแต่ว่าคันคันอยากให้มันซั่วอีดีนะ
ครับ
ซื้อมันโหลดเนี่ย
ครับ
มันได้กำไรอยู่
ถ้าเกิดให้ชัวร์ใช่ไหมแม่
แม่นเพราะว่าถ้าเฮาเรียกบ่ถูก
อืม
นี่
อ่ะเดี๋ยวจะกลับหัวให้ดูอีกทีนะครับ
หมายถึงว่า ถ้าสามมานี่ ถ้าสามมานี่แม่คิดว่าสิเป็นสามเก้า
สามเก้า
อืม
บนนะครับบนอย่างเดียว
บ่อันนี้มันมันมันอาจสิ
มาล้างได้
ติดล่างนำก็ได้เพราะว่ามันติดอันนั้นมันมันติดอันล่างล่างล่างแม่มาสามกับหก
ล่างแต่ว่า อ๋อ
อื
ล่างแม่มาสามกับหก
มบ่แม่ อืม
ล่างล่างก็คือสามเก้าใช่ไหมครับที่จะมาล่างนะแม่
แม่นมันมีโอกาสมาได้สามเก้ากับศูนย์เก้าล่างเลยเนี่ย
โอ
ซุ่มนี่ซุ่มนี่บนเนี่ย
้
ตัวหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อืม
อืมบ่เบิดแล้วบ่แม่บัดตัวเน้น
อืม
ตัวเน้นในวงกลมสีแดง
อัน ลักอันลักลักลอยนะเขียนให้เพิ่นโลดลองเบิ่งงวดนี้แต่ว่าแม่บ่ทันได้เคยเฮ็ดแต่ว่าแม่เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งมันเข้าคุงวด
ครับ
มันมันมีหลายตัวอยู่แต่ว่ามันซ้นกันมีสามตัว
อืม
มีมีเจ็ดมีหกมีแปด
อื
เลขเลขสามเลขหลักร้อยอันเนี่ย
ม ครับ
เลขหลักร้อย
เมื่องวดเมื่อกี้ก็เข้าสี่หกแล้วครับคุณแม่
เขาทั้งสี่หกทั้งหนึ่งสี่
โอ้โห
มึงหัน
ทั้งบนทั้งล่างเลย
มึงหันแม่ก็ให้หนึ่งสี่แล้วก็อิหยังหั่นเบิ่งในหันละแม่ก็จื่อบ่ได้แม่บ่ได้เขียนไว้
ครับสี่หก กี่งวดแล้วแม่ที่คุณแม่เข้ามาเนี่ยครับ
แม่เขียน บ่เพิ่นว่าอั่นจับคู่มันก็เข้าได้บ่เข้าได้ล่ะแต่ว่าแม่ก็บ่ได้อั่นสังเกตจักเที่ยบัดถ้าแม่มาเฮ็ดเบิ่งนี่มันมันเข้าคุเที่ยอยู่
อืม แต่ว่าไอ้สูตรนี้เลขล๊อคที่แม่ทำเนี่ยแม่ทำเลขล๊อคเองเนาะ
จ้ะ
มันเข้าตลอดเลย
เข้า
ปีนี้ยังไม่หลุดเลย
แม่นเฮาเฮาอั่นแม่เอามาแล้วแม่นบ่แม่เฮ็ดแล้วแม่ก็สิไปเบิ่งใส่นำใบใบตรวจลอตเตอรี่น่ะ
ครับผม
ว่าเขามาอันใดเป็นอันใดจั่งซี้นะเขามาอันใดแม่ก็สิ
อื ม
มาเบิ่งเขาเน้นตัวใดจั่งซี้นะมันสิมีหม้องเราเบิ่งอยู่
ครับ
อืม
โอ
เขาเน้นตัวใดแม่ก็สิมาจับใส่ในนี้ว่าตัวใดมันเป็นตามาตัวใดบ่เป็นตามาจั่งซี้นะ
้ ครับผม
อื ม
ก็คือวงกลมนี่คือตัวเน้นนะครับคุณแม่เนาะ
แม่นจักสิเน้นถูกบ่ถูกแต่ว่าที่แน่ๆที่อยากมันชัวร์น่ะ
อืม ทุกตัว
ซื้อหมดนี่ได้
เออ ซื้อหมดเลย